สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูเอาใจเด็กๆนั่นก็คือวุ้นเค้กนมเปรี้ยวปีโป้นั่นเองครับ เริ่มต้นเฮาก็เอาปีโป้ออกมาแกะ แล้วก็จัดเรียงให้สวยงามเลยเด้อครับ ถึงปีโป้สิมีหลายสี แต่ตัวผมนี่ฮักไผแล้วฮักเดียวใจเดียวเด้อครับกรูได้ปีโป้แล้วเฮากลับไปเฮ็ดวุ้นกันครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเด้อครับ ขั้นตอนนี้อย่าฟ้าวเอาขึ้นตั้งไฟเด้อ แล้วก็ใส่ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้ผงวุ้นเข้ากันกับน้ำซะก่อน จากนั้นก็เอาขึ้นตั้งไฟได้เลยครับ ใส่ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเด้อครับ แล้วก็ตามด้วยนมเปรี้ยวห้าร้อยมิลลิลิตร เติมน้ำตาลลงไปสองช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความหวานจักหน่อยนึง คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็รอให้มันเดือดจักหน่อยเด้อครับ เดือดประมาณนี้ใส่ได้แล้วครับ พักไว้ให้เย็นลงจักหน่อยจะเอาไปเทใส่ปีโป้เด้อ ตอนเอาไปใส่ในพิมพ์นะครับก็ค่อยๆตักเด้อครับ เดี๋ยวปีโป้เฮาสิกระจุยกระจายมันสิบ่สวยงามครับ จากนั้นก็ตักฟองอากาศออกให้เบิด แล้วก็เอาเข้าแช่ตู้เย็นเป็นเวลาสองชั่วโมงเด้อครับ ครบสองชั่วโมงแล้วเฮาก็เอาออกมาใส่จานเลยครับ ก่อนสิเทใส่จานเฮาก็เอามีดแซะข้างจักหน่อยมันสิได้เทง่ายขึ้นครับ จากนั้นก็หาจานหรือถาดมางุ้มแล้วก็ปีนบึบเลยพี่น้อง ว้าว สวยงามครับ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วก็ตัดซิมโลดบัดนี้พี่น้อง หืม เด้งดึงดีขนาด มาครับบัดนี้โมมโลด อืม เปรี้ยวหวาน ละลายในปาก แซ่บครับ อย่าลืมไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ